ออกแบบมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จบที่ไหนคะ
จบที่เมลเบิร์นค่ะ มหาลัยชื่อ
ครับ
Swinburne University เอก
อืม
Interior and Exhibition Design
โอ้ยจริงจังเลยนะฮะ
เออ
จริงจัง
แต่มา
ครับ
เลย
ร้องเพลงเห็นไหมครับ
ใช่ทำไมถึงแบบว่าไม่ทำตามสายอาชีพที่เราเรียน
อ่า เออ ยังไง
จริงๆ อยากจะเรียนอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคืออยากจะเรียนต่อศิลปกรรมจุฬาเอกบัลเล่เพราะว่าเรียนบัลเล่มา
ครับ อ่า
อ๋อ
เห็นไหมไม่รู้ใช่ไหม
หลายอย่างงงพลิกเลยฮะ
เห็นไหมไม่รู้จบบัลเล่มาสิบปี แล้วก็ตั้งใจว่าจะเอ็นเข้าเอกบัลเล่คราวนี้คือมี
ค่ะ
โอ้
อาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าอย่าอย่าเรียนเลย เพราะว่าถ้าจบมาเราอาจจะต้องเป็นครู
อ๋อ
เขาดูแล้วว่าเราไม่เหมาะ
ครับ อ๋อ
<laughs> จะสอนใครก็เลยเลยดูว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง ก็เลยไปเรียนวาดรูปเพิ่ม แล้วก็ขอคุณแม่ไปเรียนต่อที่ที่ออสเตรเลียค่ะ
อ๋อ
หลาย
อ๋อ
ครับ
อย่างนะฮะแล้วมี
อ่า
เออ
ที่จริงๆเราคิดว่าจะเรียนต่อเนี่ยสาขาอะไรถ้าเกิดเอาที่แบบเรียนได้จริงๆ
อืม
ถ้าเรียนได้จริงๆ ตอนแรกสุดอยากเรียนกราฟิกมากเอ่อถ้าเราชอบสามมิติแล้วเราชอบสองมิติ เราเรียน exhibition ดีกว่า
ครับ
เพราะว่า exhibition ก็คือการเอาสองมิติไปอยู่บนสามมิติ
อ๋อ มาทำให้เป็นสามมิติอืม
โหพี่ตุ้มมีคนแย่งงานแล้วเนี่ย
ครับ พูดได้ชัดเจนมากแต่พี่ยังสงสัยอยู่ดีพูดไปพูดมาเนี่ยแล้วรู้ตรงไหนว่าเราเนี่ยมีเสียงดีแล้วร้องเพลงได้เพราะ
จริงๆ เนี่ย <laughs> มันก็ต้อง
ตอนไหนอ่ะอืม
มันก็ต้องเท้าความอีกว่าสิบขวบเนี่ยมันเริ่มเจ็ดขวบมันเริ่มที่บัลเล่ก่อนค่ะ
เออ
สิบขวบมันเริ่มที่ร้องเพลงสิบสองขวบมันเริ่มที่เปียโน
โอ้โห ใช่ทุกอย่างเลยดนตรีมาก
ใช่แล้วคือมันมาเรื่อยๆแล้วพอมาหาลัยปริญญาตรีถึงจะมารู้ตัวว่าเราชอบงานออกแบบ
อ๋อฮะ
คือศิลปะทุกแขนงได้หมดเลย
อ๋อ
ครับ
ตอนตอนนี้ก็กลับมาร้องเพลงเต็มตัวเต็มเวลา
ร้องเพลงออกแบบนั่นโน่นนี่มาทั้งหมดเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ร้องเพลงอย่างเดียวมันเอ่อมันไม่พอสำหรับเรา เราก็เลยกลับมา
ครับ
ครับ
สู่งานออกแบบ ก็คืออยากที่จะมีแบรนด์ลุลา
อืม
แบรนด์ลุลา
เป็นของตัวเอง
ทำอะไรอ่ะ
ทำเกี่ยวกับอะไรออกอัลบั้ม
อุ้ย เราแอบรู้มาด้วยว่าทำเกี่ยวกับอะไร
หรือเปล่า
ก็ไม่เชิงแต่ว่าเราเรารู้สึกว่าลุลาเป็นเหมือนแบรนด์เรา
ไม่ใช่
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าคำว่าลุลาเนี่ยมันจะเป็นอะไรอย่างอื่นที่บ่งบอกสิ่งที่เราชอบได้อีกก็
เออ
ครับ
เสื้อผ้าค่ะที่ชอบจะมีเสื้อผ้า
อ๋อ
ของแต่งบ้านเสื้อผ้าเด็กก็ชอบ
ครับ
โอ้ยอยากเห็นจังเลย
ต้องเยอะๆอย่างนี้นะฮะ
นี่แต่ก่อนที่จะทำออกมาก็ต้องมีการ
นะครับ
จัด
ออกแบบร้านจัดร้านอะไรต่างๆใช่ไหม่
ใช
เออ
คราวนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยเราเราเอ่อรู้สึกว่าเรายังไม่อยากมีช็อปเราก็เลยมองว่าเออถ้าเราไปออกงาน
ครับ
exhibition สักที่หนึ่งเนี่ยมันก็อยากจะมีบูธเก๋ๆ
เออ
อ่
น่ารัก
มี
าใช่ครับ
ก็เลยมาหา SHOWROOM เลยล่ะค่ะ
ใช่ชมรมยินดีใช่ไหมคะ
เนี่ยครับ ใช่เลยครับเพราะฉะนั้นก่อนจะออก exhibition ได้นะครับบูธเก๋ๆเนี่ยมันต้องมีข้อมูลต่างๆเนี่ยของสินค้านะครับสไตล์นะครับรูปแบบต่างๆเนี่ยประกอบกันอย่างนั้นไปชม
ค่ะ
วี ดี อาร์ ที่ทีมงานเรานะครับได้ไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปเก็บข้อมูลมาดีกว่าครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะลุลากำลังปรึกษานะคะเรื่องงานกับทางดีไซเนอร์ของทาง SHOWROOM อยู่นะคะก็คอนเซ็ปต์จริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากที่ ตอนนี้กำลังทำอยู่เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ลุลาเองนะคะซึ่งโฟกัสไปทางผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าและก็ของใช้ในบ้าน ตอนนี้ลุลาชอบ English Country มากๆค่ะ เพราะว่าชอบความเก่าๆของไม้เก่าๆ แล้วก็สังกะสีหรือว่า อะไรที่ดูเป็นธรรมชาติ ส่วน Target เนี่ย <laughs> แปลกมากเลย Target ชอบ Target คุณแม่ลูกอ่อนค่ะ แล้วก็ครอบครัวที่กำลังเริ่มต้นใหม่ หรือว่าคุณผู้หญิงที่อาจจะมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้าง สูงแล้ว แล้วก็จะใช้เวลาอยู่กับการแต่งบ้าน ส่วน shape เนี่ยตอนนี้เราสนใจรังผึ้งมากค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ผึ้งเนี่ยใช้รังผึ้งเป็นบ้านแล้วก็ผลิตน้ำผึ้งนะคะ เราเลยรู้สึกว่า shape ของมันค่อนข้างที่จะเป็น geometric ก็คือเป็นเรขาคณิตเป็นเหลี่ยมๆ แต่ว่าการที่จะทำให้เหลี่ยมๆเนี่ยต่อออกมาแล้วเป็น organic form เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ และที่สำคัญเนี่ยรังผึ้งเนี่ยก็แสดงถึงความอบอุ่นของครอบครัวด้วยนะคะ ก็เลยบูธนี้เนี่ยอยากจะเน้นไปที่ฟังก์ชันที่ใช้งานได้ดี เพื่อสำหรับการขายของแล้วก็โชว์ของ แล้วก็ความรู้สึกของคนซื้อที่ได้เข้าใจถึงแบรนด์ลุลาจริงๆเนี่ยว่ามันมีความหมายอบอุ่นของคำว่าครอบครัว แล้วก็การใช้งานที่มี detail แตกต่างออกไปยังไง
การทำบูธที่เป็นรูปลักษณะของรังผึ้งเนี่ยก็เก๋ดีนะครับ
น่ารักเนาะ
ขณะเดียวกันเนี่ยไซส์ของมันเนี่ยสามคูณสามเมตรก็เรียกว่าขนาดกำลังพอดีเลยคือสามารถถอดแล้วไปติดตั้งในแต่ละที่เนี่ยได้โดยง่ายเลยนะครับ
สบายๆเลย
ค่ะ
ในการเนี่ยพี่ว่ามันต้องควรจะสะท้อนในความเป็นลุลาเนี่ยลงไปในนั้นด้วยนะครับ
นี่เขาคิดเองนะรังผึ้งเนี่ย
ใช่ถูกครับ
<laughs>
มีที่มาที่ไปไงคะรังผึ้งที่อยากได้เนี่ย
ก็อยากได้แบรนด์ที่สื่อถึงความเป็นครอบครัวอบอุ่นอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าบางทีคือจริงๆไอเดียมันมาจากเพื่อนอะแต่งงานเยอะมาก แล้วก็คลอดลูกเยอะมาก
เออ อ่ะ
เราเลยรู้สึกว่าความรู้สึกที่ที่แม่กับลูกอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวมันน่ารัก
อ่า
แล้ว
ครับ
น่ารักเนอะ
เราอยากได้ลูกค้า คือจริงๆเนี่ย
อ่า
marketing เลยมันมาจากลูกค้า เราอยากได้ลูกค้าที่เป็นคุณแม่คุณลูกคุณพ่อที่เป็นครอบครัว
คุณแม่เป็นครอบครัว
อ่า
เราก็เลยอยากได้อะไรที่มันดูอบอุ่นเป็นแนวบ้านๆนิด
อ่
เอ่อ
นึง ก็เลยนึกถึงแวบหนึ่งขึ้นมาว่าเออฟอร์มของรังผึ้งเนี่ยมันสวย
า
มันเป็นเซลล์หนึ่งเซลล์
ใช่
ใช
ที่มันสามารถต่อไปได้เรื่อยๆ
่ ใช่ แล้วที่สำคัญคือมันสื่อคือมันเป็นบ้านของผึ้ง
อืม
เราก็เลยว่า เออ ก็ก็มีความหมายและน่ารักดี
เนี่ยเขาบอกว่านอกจากจะอบอุ่นแล้วนะมันยังมั่นคงด้วยนะไอ้ฟอร์มเนี่ย
ค่ะ อ๋อคำนี้
ใช่มันก็คือเป็นโครงสร้างที่มั่นคงด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการออกแบบกันดีกว่าครับ
แล้วนี้ ค่ะ
อ่า เราเริ่มต้นจากการเราเอาฟอร์มของรังผึ้งนะครับ หรือว่าเป็นเซลล์หนึ่งเซลล์มันขึ้นมานะครับเราดูว่าไอ้ฟอร์มเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ
อ่าฮะ
อืม
ก็ลองมาเรียงดูนะครับว่าเอ๊ะมันเรียงกันแล้วมันให้ฟอร์มอะไร
ทำอะไร
อืม
อืม
แล้วมันเกิดฟังก์ชันอะไรได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเนี่ยนะครับอยากจะได้มุมมองใหม่ๆเนี่ยเราก็สามารถจะพลิกฟอร์มมันแล้วก็อาจจะมองในหลายๆมิตินะครับมองจากบนบ้างมองจากด้านข้างบ้างพลิกไปพลิกมาบ้าง
อืม
อ๋อ
อาจจะได้อะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆด้วยก็ได้ หลังจากได้ฟอร์มฟอร์มหนึ่งแล้วแล้วเรามาต่อเนี่ยจนได้รูปแบบที่เราพอใจแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยลักษณะของบูธที่เราต้องทำเนี่ยมันควรจะต้องถอดและประกอบได้
อืม
เราเลือกอุปกรณ์ knock down fitting นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะสามารถถอดและประกอบได้นะครับ
ค่ะ
รุ่น Metal